ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ
สำหรับ EP นี้นะครับแอดมินก็มีบทความดีๆมาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ บทความนี้เขียนถึงใครกล่าวถึงใคร ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Manchester City Thailand นะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย เอาละครับบทความนี้นะครับ ได้เขียนได้กล่าวถึงอินคายกุนโดกัน กองกลางทีมชาติเยอรมนีที่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรา ต้องบอกเลยนะครับว่าชั่วโมงนี้ต้องยกให้อินคายกุนโดกันเป็นสุดยอดกองกลาง เนื่องจากว่าได้คว้า รางวัล นักเตะยอดเยี่ยมแห่งลีกสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังจากสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดจากการเติมเกมรุกขึ้นไปยิงในช่วงแรกของปี และทำได้ถึง5ลูกก่อนจะต่อยอดมาถึงเดือนกุมภาพันธ์จากการล่าตาข่ายในช่วง2เดือนของปี ได้อีก4ลูกและนับตั้งแต่นั้นมาได้ยิงสเปอร์นะครับ จนทำให้มิดฟิลด์วัย30ปียิงไปแล้วทั้งหมด13ลูกจากการลงเล่นทุกรายการในปี 2020-2021 ทั้งหมด26เกม เฉลี่ยแล้วนะครับลงเล่น2เกมจะยิงได้1ประตูจึงถือว่าเป็นฟอร์มที่พีคที่สุด ในการค้าแข้งของกุนโดกันเลยทีเดียว กุนโดกันนะครับมีเชื้อสายมาจากตุรกีแม้จะเกิดที่เมืองเกลเซนเคียเชน ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งของราชันน้ำเงินชาเก้ ทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและเคยเป็นเด็กปั้นในระดับเยาวชนของทีมบ้านเกิดเมืองนอนอีกด้วย แต่กลับย้ายไปแจ้งเกิดกับโบคุมทีมบ้านใกล้เรือนเคียงกันก่อนจะย้ายไปสร้างชื่อเสียงอันโด่งดังกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ซึ่งเป็นทีมคู่ปรับตัวฉกาจของชาเก้นั่นเอง ย้อนหลังกลับไปเมื่อปี 2016 เมื่อตอนที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาก้าวเท้าขึ้นมาคุมทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนั้น กุนซือชาวสเปนได้ตัดสินใจคว้ากุนโดกันมาเสริมทัพเป็นคนแรกเพราะได้เห็นฝีเท้ามาตั้งแต่สมัยที่คุมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกต้องบอกว่าในเวลานั้นนะครับ อินคายกุนโดกันก็ยังมีอาการบาดเจ็บ แต่ว่าเป๊ปก็ยังกล้าที่จะเสี่ยงโชคนะครับ เซ็นตัวนักเตะอย่างกุนโดกันเข้ามาร่วมทัพ อาการบาดเจ็บนะครับก็กุนโดกัน เป็นตั้งแต่อยู่กับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็จะเป็นหายอยู่อย่างนี้ ในช่วงแรกนะครับแมนซิตี้ไม่สามารถที่จะใช้งานแบบเต็มที่ได้เพราะว่าต้องให้นั่งตัวสำรองนะครับเนื่องจากว่าสภาพร่างกายที่ไม่ฟิตสมบูรณ์ แต่ดูเหมือนว่ากุนโดกันจะจัดการปัญหาเหล่านั้น ได้แบบเด็ดขาดเสียแล้วจึงได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในช่วงฤดูกาลนี้แบบต่อเนื่องเลย จริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคของเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้วางเควินเดอบรอยน์กองกลางทีมชาติเบลเยียมเป็นตัวปั้นเกมในฐานะเพลย์เมคเกอร์ ทำให้กุนโดกันต้องยืนคุมแดนกลางในยามที่ทั้งคู่ได้ลงสนามพร้อมกัน แต่ในยามที่ไร้เงานักเตะวัย 29 ปี เหมือนอย่างในช่วงเวลานี้ที่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานจึงต้องไปรักษาตัวก่อน กุนโดกันได้ปล่อยของจากการโชว์ศักยภาพของตัวเองแบบเต็มที่ เพราะมีพื้นที่ในการเล่นตามบทบาทที่ได้รับมากขึ้น จึงกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีส่วนช่วยให้ทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะสามารถวางตัวกุนโดกันสวมบทให้เป็นตัวปั้นเกมในยามที่ไร้เควินเดอบรอยน์ยกเว้นแต่ว่านักเตะวัย 30 ปีจะกลับไปเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครั้งเอาละครับสำหรับบทความนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขียนได้ดีมากๆนะครับสำหรับกุนโดกัน ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงระยะเวลาแรกนะครับที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้เซ็นกุนโดกันมาในเวลานั้นนะครับกุนโดกันยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ เราจะคุ้นภาพที่ ตอนที่กุนโดกันนะครับก้าวเท้าเข้ามาในสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาด้วยสภาพที่ไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่าจะมีไม้เท้าค้ำนะครับแล้วก็ใส่เปลือกนะครับที่ขานะครับเดินกระเพกกระเพกเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เขาสลัดอาการบาดเจ็บได้และลงเล่นให้กับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ กุนโดกันนะครับใช้เวลาปรับตัวให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับจะมีแฟนบอลบางกลุ่มนะครับที่ตอนนั้น ต้องบอกได้ว่าเมื่อเห็นกุนโดกันลงต้องบอกว่ามีเสียงต่อต้านอย่างมากเลยนะครับเพราะกุนโดกันในเวลานั้นนะครับช่วงแรกๆจะยังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่ ถึงกับขั้นเรียกได้ว่า กองกลางนะครับเป็นบ่อน้ำมันกันเลยทีเดียว แต่ต้องยอมรับนะครับว่ากุนโดกันนะครับเป็นนักเตะที่แบบใฝ่เรียนรู้นะครับ มีเทคนิคอะไรที่เป๊ป กัวเดียล่าได้สอนนะครับเขาได้เก็บเอาทุกเม็ดมา จำแล้วก็มาทำตามจึงทำให้กุนโดกันนะครับมีฝีเท้าที่ก้าวกระโดดจากฤดูกาลก่อนนะครับ ทั้งยังสามารถปั้นเกมและทำประตู ช่วยให้เรือใบสีฟ้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องในยามที่เควินเดอบรอยน์เจ็บนะครับในเวลานี้นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากุนโดกันนั้นเป็นผู้เล่นคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกหนึ่งคนที่จะขาดไม่ได้แล้วในเวลานี้เอาละครับสำหรับบทความนี้ที่แอดมินได้อ่านให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับแอดมินคิดว่าบทความนี้เป็นบทความที่ดีมากๆเลยนะครับที่กล่าวถึงอินคายกุนโดกันนักเตะของเรือใบสีฟ้าคนสำคัญ สำหรับ EP นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ